อ่า ตื่น
ตื่น
<laughs> ของดี NBT จ้วยบอกต่อมาละเจ้าคุณผู้ชมวันนี้มีอะหยังมาฝากกันนะเจ้าจะเป็นของกินของใจอะหยังของติดตามกันในช่วงนี้เจ้า
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่เมืองพะเยานะคะ ตอนนี้ของเรานะคะมีจิ้นส้มหมกจิ้นส้มปิ้งนะคะ
ครับ
อ่า
ของกินนักแต่แต่
โอ้ บรรยากาศมาเจ้าเนาะเราแทบจะบ่เคยหันเลย
แม่น จิ้นส้มนะคือของกินล้ำตีพะเยาไปได้มีกับป่าส้มเป็นจิ้นส้มเหมือนกันนะครับก็เอามกใส่ไข่
ร้านเปิ้นน่าขนาด แม่นเจ้า เหมาะเนาะ
เหมาะ เขานึ่งเหีย
เดี๋ยวต้องไปซอกกินแล้วนะ <laughs> ถ้าอูจิ
<laughs> แล้วก็คือแบบบางคนก็ต้องแบบคบหอมเตียมเหียหน่อยกระเทียมกระเทียมอย่างเงี้ยหรือแบบคบพริกแดงเหีย
อื ม มาครบชุดเลยนะตอนนี้ <laughs> คุณเฮงลิน
มาครบ <laughs> ขยากินจีไปแอลกันได้หิมกว้านตอนเจ้าเลยคุณผู้ชมของกินหลายอย่างแต่แต่เลยหนึ่งในห้านก็ยังตีนำเสนอไปตะกี้ก็จะเป็นจิ้นส้มนะครับมีตึงแบบอันเอาไปถอดติบ้านอย่างเงี้ย
เจ้า อ่า หรือเปิ้นเปิ้นมีบริการ
ได้เลย
มีเหมือนกัน
ครับมีเหมือนกัน
เจ้า อ่ะไผได้แวะเวียนไปตีกว้านพะเยาก็ลองไปจิ้มกันพอแล้วบรรยากาศดีขนาดเนาะ
นั่นนะครับ
เปิ้นบอกว่าเหมือนทะเลเลยนะเจ้า ลองไปพอว่าจะงามแล้วก็จะล้ำขนาดไหน ส่วนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีของดีบ่ว่าจะเป็นของกินของใจ หรือว่าสถานบริการอะไรอย่างต่างๆ ก็สามารถส่งคลิปมาให้เขาช่วยโปรโมทได้เหมือนกันเนาะ
ครับ
ต่างต่างไลน์นะเจ้า เดี๋ยวจะขึ้นไลน์ให้คุณผู้ชมไลน์ของ ดี NBT ช่วยบอกต่อ ส่งคลิปสั้นๆมาสัก สามถึงห้า นาที
ได้เลย
เนาะแนะนำตัวเก่าแนะนำ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ไออย่างของเขาต่างๆ ช่องทางการจำหน่ายราคาต่อใดนะเจ้า โปรโมทให้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะเจ้า
ช่วง